เคยถามตัวเองไหมครับ ทำไมคุณถึงทำไม่ได้อย่างที่พูดสักที ปากบอกจะลดน้ำหนัก แต่ก็กิน ปากบอกจะเก็บเงิน แต่ก็ช็อป ปากบอกจะอ่านหนังสือ แต่ก็ไถมือถือจนเช้า อย่าโทษตัวเองว่าใจไม่สู้ครับ เพราะศัตรูตัวจริงไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือสมองของคุณเองที่กำลังหลอกคุณอยู่ วันนี้ผมจะสอนวิธีล้างสมอง ให้คุณกลายเป็นเครื่องจักรที่ทำเป้าหมายสำเร็จ โดยใช้เวลาแค่ สาม วินาที คุณต้องรู้ก่อนว่าสมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานครับ ในอดีตการขยับตัวเยอะๆเท่ากับตาย สมองเลยสร้างกลไกป้องกันตัวที่ชื่อว่าความขี้เกียจขึ้นมา เพื่อเก็บแรงไว้หนีนักล่า แต่โลกนี้ไม่มีเสือแล้วครับ ความขี้เกียจที่เคยช่วยชีวิตคุณ มันเลยกลายเป็นยาพิษที่ฆ่าอนาคตคุณแทน วิธีแก้ คุณต้องไวกว่าสมองครับ นักจิตวิทยาค้นพบว่า เมื่อคุณคิดจะทำอะไร คุณมีเวลาแค่ ห้า วินาที ก่อนที่สมองจะสร้างข้ออ้างมาหยุดคุณ เดี๋ยวก่อนนะ พรุ่งนี้ก็ได้ เหนื่อยจัง ดังนั้นทันทีที่คิดได้ ให้คุณนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง แล้วลุกทันที อย่าคิด อย่ารอ ทำเหมือนตัวเองเป็นจรวดที่ต้องพุ่งตัวออกไป วิธีนี้จะไปตัดวงจรข้ออ้างในสมองให้ขาดสะบั้นทันที ถ้าเป้าหมายมันใหญ่ไป สมองจะกลัวครับ อ่านหนังสือหนึ่งเล่ม ฟังดูยาก สมองเลยสั่งให้คุณไปเล่นเกมแทน แต่ถ้าบอกว่าอ่านแค่หนึ่งบรรทัด สมองจะบอกว่าแค่นี้เองเหรอ ง่ายจัง นี่คือจิตวิทยาต้มตุ๋นสมองตัวเองครับ หลอกให้มันทำสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อน พอเครื่องติดแล้ว เดี๋ยวไฟมันก็ลามทุ่งเอง และข้อสุดท้าย เลิกพูดว่าฉันกำลังพยายาม คนที่พยายามเลิกบุหรี่ คือคนที่ยังอยากสูบอยู่ แต่คนที่บอกว่าฉันไม่ใช่คนสูบบุหรี่ เขาจะไม่มีวันหยิบมันขึ้นมาอีก อยากเป็นคนแบบไหน ให้สวมบทบาทเป็นคนนั้นเดี๋ยวนี้เลย คิดแบบเขา เดินแบบเขา พูดแบบเขา แล้วสมองคุณจะค่อยๆเชื่อว่าคุณคือคนนั้นจริงๆ ความขี้เกียจรักษาไม่หายหรอกครับ แต่มันควบคุมได้ เลิกเป็นทาสอารมณ์ตัวเอง แล้วลุกขึ้นมาเป็นเจ้านายของชีวิต เริ่มที่ สาม วินาทีนี้เลยครับ สาม สอง หนึ่ง ลุก ถ้าคลิปนี้ปลุกไฟในตัวคุณ กดติดตามช่องสิ่งที่คนเก่งไม่บอกไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ